好人和坏人 คนดีกับคนเลว 好人和坏人 คนดีกับคนเลว 一天，7岁的儿子刚刚和小朋友们看完一部电影回来。วันหนึ่งลูกชายวัย7 ขวบ เพิ่งกลับมาจากดูหนังกับเพื่อนๆ 一天，7岁的儿子刚刚和小朋友们看完一部电影回来。วันหนึ่งลูกชายวัย7 ขวบ เพิ่งกลับมาจากดูหนังกับเพื่อนๆ 妈妈问电影好不好看คุณแม่ถามว่า ดูหนังมาสนุกไหมจ๊ะ 妈妈问电影好不好看คุณแม่ถามว่า ดูหนังมาสนุกไหมจ๊ะ 好看 สนุกครับ 好看 สนุกครับ 为什么好看 ทำไมถึงสนุก 为什么好看 ทำไมถึงสนุก 因为好人打坏人 เพราะว่าคนดีต่อยตีคนเลวครับ 因为好人打坏人 เพราะว่าคนดีต่อยตีคนเลวครับ 好人怎么好 คนดีดียังไง 好人怎么好 คนดีดียังไง 因为他打坏人 เพราะว่าเขาต่อยตีคนเลว 因为他打坏人 เพราะว่าเขาต่อยตีคนเลว 坏人怎么坏 คนเลวเลวยังไง 坏人怎么坏 คนเลวเลวยังไง 因为他打好人 เพราะว่าเขาต่อยตีคนดีครับ 因为他打好人 เพราะว่าเขาต่อยตีคนดีครับ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ